สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง การเตรียมชิ้นงานสำหรับการทดสอบการกัดกร่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณนันทวัฒน์เกียรติเสรีกุลนะคะ หัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีการกัดกร่อนนะคะ ในลำดับแรกเลยนะคะ อยากจะถามถึงวัตถุประสงค์ของการเตรียมชิ้นงานนะคะ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการเตรียมชิ้นงานทดสอบการกัดกร่อนของเรานะครับ มีเพื่อ 1 ก็คือกำจัดสิ่งปนเปื้อนนะครับที่ฝังมา อยู่ในกับชิ้นงานทดสอบของเรานะครับโดยการ ขัดผิวของเขาออกไปนะครับอย่างที่2ก็จะเป็นการปรับผิว ให้ราบเรียบสม่ำเสมอเพราะว่าชิ้นงานบางชิ้นเนี่ย เป็นผิวที่ค่อนข้างขรุขระนะครับเพราะฉะนั้นผิวที่ค่อนข้างขรุขระมันก็จะส่งผลต่องานทดสอบการกัดกร่อนของเราด้วยครับ
ในหัวข้อถัดมานะคะ อยากจะถามถึงขั้นตอนการเตรียมชิ้นงานนะคะ ว่ามีอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับขั้นตอนการเตรียมชิ้นงานทดสอบนะครับของเราเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยก็ต้องมีการเตรียมชิ้นงานทดสอบก่อนตัดให้ได้ขนาด ที่เราต้องการโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีขนาด1
ค่ะ
คูณ 1 เซนติเมตรนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็
อืม
มีการใช้กระดาษทรายน้ำนะครับในการ เตรียมผิวชิ้นงานนะครับแล้วก็ เริ่มต้นจาก เบอร์ 80 นะครับหรือ สามารถปรับใช้ให้เหมาะสมได้ขึ้นอยู่กับชิ้นงานว่ามีความ ผิวของเขาเนี่ยหยาบหรือว่าขรุขระมากน้อยแค่ไหนจากนั้นก็ไล่เบอร์ไปตามลำดับนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยขั้นตอนในการเตรียมชิ้นงานของเราเนี่ยก็ จะมีวิธีการ ดำเนินงานเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ งั้นเราไปดูวิธีการหรือขั้นตอนต่างๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับในขั้นตอนนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้คุณนันทวัฒน์นะคะ อธิบายถึงวิธีการและขั้นตอนที่กำลังทำอยู่ค่ะ
ครับสำหรับชิ้นงานที่ เป็นผิวขรุขระนะครับเราก็จะนำมาปรับ ผิวของเขาก่อนในเบื้องต้นนะครับโดยกระดาษทรายที่ใช้เนี่ย ก็จะเป็นกระดาษทรายเบอร์ 80 นะครับเพื่อทำการปรับผิวหน้านะครับจากนั้นเนี่ยก็จะไล่เบอร์ไปเรื่อยๆเริ่มตั้งแต่เบอร์ 80 120 360 จนถึงกระทั่ง
อ๋อค่ะ
เบอร์ 1,000 นะครับ
อืม
เพื่อทำให้ผิวมันราบเรียบสม่ำเสมอและกำจัดสิ่งปนเปื้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำชิ้นงาน ที่ได้ทำการขัดแล้วมาล้างด้วยเครื่องอุลตราโซนิกตัวนี้นะครับเพื่อกำจัดพวก ผงกระดาษทรายนะครับที่อยู่บนผิวของชิ้นงานของเรานะครับประมาณสัก5 นาที จากนั้นก็เราก็จะนำไปล้างด้วยเอทานอล
ค่ะ ค่ะ
หรืออะซิโตนก็ได้เพื่อกำจัดคราบไขมันบนผิวชิ้นงานนะครับแล้วก็เป่าให้แห้ง
อืมค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ในการเตรียมชิ้นงานทดสอบ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์แล้วก็ความรู้จาก วิธีการการเตรียมชิ้นงานสำหรับการทดสอบการกัดกร่อนนะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณนันทวัฒน์หัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีการกัดกร่อนมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็บรรยายแก่พวกเราค่ะขอบคุณค่ะ